นี่ก็ทำให้นี่แล้วทำไมไม่นอนอ่ะ หืม นอนซะ เออ นอนลง นอนซะ นอนกับพี่หมีนะ ทำไมไม่ยอมนอนอ่ะ หืม ไปอยู่ตะกร้าทำไม ที่นอนมีไม่นอน เอา ปวดขี้ละ ปวดฉี่เหรอ ปวดฉี่เหรอ อ้าว กบด้วย เออ แอม เยี่ยม ข้าวสวย ข้าวสวย เบาๆหน่อย กินเก่งเกินแล้วเนี่ย เออ เยี่ยม เล็บคมเกิน อะไรเนี่ย มาดึงนาฬิกา โอ๊ย กัดมือแม่นะ อะไร <laughs> เฮ้ย หลับตาข้างเดียวได้ด้วยเหรอ อะไร หืม <laughs> มากระโดดมาดิ มา มาเร็ว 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 อ้าว มาดิ มาดิ มานอนแล้วเหรอ ง่วงนอนแล้วสิ เมื่อคืนไม่ยอมนอนนะ เออ
ทุกคนฮะแม่บอกว่าจะเอาผมมาไว้หม่องนี้ครับ เอาไงดี แล้วบอกว่าจะเอาชั่งกิโลหรือว่าแม่จะเอาผมไปขาย วิ เอาไงดีอะทุกคน
อะไรชอบแบบนี้เหรอ ก็สาทำตรงนี้ให้ไม่อยู่ นอนหลับไปเลย เงียบได้แล้ว ผ้ามีไม่นอน ก็สวยออกมา ออกมา วิไปเล่นประตู ออกมาเร็ว ออกมา มุดออกมาเลย มุดออกมาเลย มุดออกมา มุดออกมา เร็วเร็วมุดออกมาแล้ว มานี่ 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 อ่ะ มุดนี่ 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 ออกมา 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 เออ แต่ว่าตรงหูมันเหมือนเป็นแผลเป็น
ขนบ่ขึ้น
ลองดูสักพัก เฮ้ย เฮ้ย ช่วยล้างจานเหรอ พี่รู้จักน้องด้วย อุ๊ย
อุ้ยอยาอุ้ยอุ้ยบ่ไปบ่ไปบ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
พี่จะ คุยนะลูก พี่บ่รู้เตี้ย พี่รับบ่ได้เตี้ย ให้พี่ทำใจก่อน
อุ้ยอุ้ยอยา
พี่ทำใจก่อน พี่ขอทำใจก่อนนะ
นี่ก็อยากไปหาของ
ขอทำใจก่อน ถุงทองมาหาน้องหน่อยมา มาเร็ว มาเร็ว โอ้ ขู่ใหญ่เลยอะ